เย้หุ่นกระป๋องเชี่ย
ไหนว่าโอ้หุ่นกระป๋องชุบหุ่นกระป๋องแล้วหุ่นกระป๋องก็ยืนรูดของข้างๆหุ่นกระป๋องเฮ้ย ไอเฮียปาร์ตี้หุ่นกระป๋อง
แต่กูคนหนึ่ง
อาร์ตี้หุ่นกระป๋อง
แต่กูเอามีดเอามือเสียบท้องพ่อโรบ้าเลยนะ
โอ้แต่ว่ากูมีดาบด้วย
เฮ้ย
มีดาบด้วย
ไม่มีเฮียเลย
มีเชือกไงสลิง
เออ
มีแต่สลิง
ดึงมา
หนึ่งทีมา
ไปตรงนี้ไปไปตรงนี้ไปใกล้ๆก็ยังดีเออ อย่าเยอะนะมึง
น่าจะลงนี้กันหมด
ไหนวะ
อ้าว
เอ้า
อ๋อมานี่กัน
ชอบตึกเหรอชอบอะไรสูงๆเหรอ
มันลงตึกอะ
เวลาเราไปอยู่ที่สูงๆเราจะเห็นสีอะไรรู้ป่ะ
สีเขียว
เฮ้ยมีคนลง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 
ฆ่าสิงโตแม่งปาระเบิด
กระสุนหมด
มึงก็ต่อยสิ
ไม่กูใส่กระสุนอยู่แม่ มึงทำไมวะมึงทำไมวะ เอ้ยเอ้ย
ปีดีทีม
กูจะเอาโลกูคืน เฮ้ยล้าง
โดนใบโดนใบ
มาแล้ว
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
ข้างล่างล่าง
โตก่อแตกแล้วโตพี่โตเออ ไอ้เหี้ยไม่มี
ยังจะมีอีกเหรอ ยังจะมีอีกเหรอ
โอ้โห
พอแล้ว
เฮ้ยตรงนี้นี่ด้วย
แป๊บแป๊บแป๊บ เสียงอะไร
เฮ้ยเสียงระเบิดข้างหน้าข้างหน้า
ไปเสือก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 ชอบเสือกจังเลย
มาเติมมาเติมมาเติม
โอ้บัตตี้หุ่นกระป๋องได้เวลา โจมตี
Let's go
ไหมกวนตีไหม
มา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 ตรงนี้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 
มาไหน
Hemlock no scope วิ่งใส่เลยเว้ย
ไหนวะ
เอาลูกซองกระสุนลูกซองใครมาจากไหนวะ
<laughs>
เฮีย
รูดของรูดของ มีตรงนี้อุ้ยกระสุนเฮฟวี่เต็มเลย
เฮ้ยนี่เสียงตีน
อยู่นี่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  แตกแตกคิวแคกคิวแคกสัตว์
เช็คคิวเช็คคิว ระวัง
แตกหนึ่งแตกหนึ่ง
แป๊บนึงนะใส่กระสุนก่อนเพิ่งนะ
kill leader กูได้เป็น kill leader สัตว์ได้เป็น kill leader
เจ๋วเจ๋วเจ๋ว
ไอ้เหี้ยไปไหนวะโอ้โหวับไม่ได้วับเอ้า ไอ้เหี้ยระเบิดลูกเดียว โอ้ชิวหมด อันนี้คืออะไรวะ skill เหรอสารยุทธ
ไหน
ที่เนี่ยตรงพื้นเต็มหมดเนี่ย
ไม่ใช่พี่ของกู
อ๋อ ulti
เฮ้ ย
ตัวใหม่
โอ้มันหนึ่งในฮิวอยู่ฮิวอยู่ มีแต่ฮิวเล็ก
จากอ๋ออยู่ข้างบนนู่น
Recharging shields.
ให้กูฆ่าไปห้าตัวเลยเฮียยันแม่
คิวสามคิวสาม
เฮ้ย เชี่ยเชี่ยเชี่ย
I shattered an enemy's shield.
พวกเราไปจากตรงนี้ไหมขึ้นไปข้างบนปะ
ไป
Recharging shields.
โอ้น่าตายจังเลยตรงนี้น่าตายจังเลย
อีเชี่ยเราไม่มีกระสุนลูกซองให้กูเลยเหรอเออ
Target acquired.
เจอแล้ว
There.
ไม่เจอ
อันตีไหมกวนตีไหม
เพิ่งอย่าเพิ่งมันวิ่งไปทางอื่นไม่ได้วิ่งไปหาเรา
โอเค
เฮ้ยมันยิงกับใครไม่รู้อะ เฮ้ยอย่าเพิ่งโผล่ตัวนะ
เสียงให้เปิดกล่อง
Enemy far. Don't let them slip away.
รีบจัง
ยิงตามต้า
I'm under fire. I shattered an enemy shield.
ให้เกินตีไหม
Reloading.
แป๊บนึงชาร์จโล
โอ้เอาเลยก็ได้เอาเลย
ระเบิด
เปิดไปอู้เกือบตาย
Recharging shields.
อันตีเลยเนาะ
ไปเลยไปเลย
เอ้ยยัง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  โอเคไปก่อนไปก่อนอ้อมอ้อมอ้อม
ดูสภาพกูด้วย
Recharging shield.
ธนูแรงมาก
Healing.
เฮลเฮลเฮล
What the hell What the hell What the hell ดิ โอ้ยหมาเห่าโอ้ย
หิวหิวหิว
รถเต็กๆแม่งขับผ่านก็ยังจะเห่าอีกหมาเหี้ย หิวหิวหิว
ดอก
The ring is near. 45 seconds remain. I shattered an enemy's shield.
เฮ้ย
30 seconds before the ring closes.
ได้ยินเสียงแท่นกระโดด ของออกเทนปุ๊ช
Use it well.
มันยิงกันอยู่ข้างบน
เยี่ยมยิงถึง
นู่นนู่นยิงกันอยู่ตรงนั้นน่ะ
เอาไงอันตีปะอันตีไหมอันตีไหม
อัติเลยอัติเลยอัติเลย
ตีเลย
โอ้โหมึงอัติได้มองเห็นง่ายมาก
ข้างหน้าข้างหน้า
Reloading. One less enemy.
มีตัว นึงต้องมีดิ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
โอ้โหกูกลับไปอย่างรวดเร็ว
Enemy shield cracked.
ถอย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 
กูโดนดูด ไม่ใครมีฮิตชิวบ้าง
ปล่อยปล่อยปล่อยมันเลยก็ได้
Healing.
ไม่มีชิว เอาไง
โอเค
ต้าได้เก็บฮิตชิวมาไหม
ไม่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 มีเลย
ไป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 
เดี๋ยวตัวชุบกูได้เลยเดี๋ยวกูชุบกูได้เลย อ่า
มีสตรีนเหรอ
Repairing damages.
กูเห็นตัวเลยโดดตามหลังมึงอ่ะสวยอยู่
แตกแล้วก็แตกแล้วขอแดงแตก
ไอ้โดดดังดึง
แป๊บนึงแป๊บนึงนะ
Repairing damages.
ขอเวลา4 นาทีเฮ้ย4 นาทีไม่ได้10 วิ
Your pathetic efforts diminish simulacra.
มึงฮิวเล็กก่อนนะแล้วค่อยใช้ฮิวใหญ่ โอ้
Healing.
โอ้
กระสุนหมดไปยิงมาไม่ได้รูดอีกชิบหาย
ล่าสุดแหละไลท์หรือว่าเฮฟวี่
heavy heavy
เอาอยากกูก็ได้
แจ๋วแจ๋วมี100 นัดนะ
เอาไป60คนละครึ่ง
โอ้คนละครึ่ง
ไอ้เกาะแดงแม่งหายไปยังวะ
แต่กูยังไม่ลงทะเบียนลงคนละครึ่งเลยนะ ฮัลโหล
เออเราเข้าเลยก็ได้มั้ง
โอ้ย
เข้า
ง่ายเหรอ
ในบ้านในบ้าน
Target acquired. There.
เอ้ยมันลูดสลิงมา มันลูดสลิงไปสิ
กูรู้สึก
ยิงมันตกดิ
นี่ไง
กระสุนจะหมดแล้ว
ไอ้เกาะแดงเนี่ย
ไอ้กอแดงอยู่โน่นเหรอ
เฮ้ยมีอีกตีมีอีกตี
กระสุนหมดแล้ว
ถอยถอยมา อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง
30 seconds.
ไม่มีกระสุนสรยุทธ์กูไม่มีกระสุน
กำลังไปกำลังไปกำลังไป
Reloading.
โอ้กูเก็บหมดเลย
เออ ไม่มีกระสุนโอ้เกาะแดงเต็มเลยสรยุทธ์กูกลัวกระสุนพอ
กูไม่รู้เอากระสุนด้วย โอ้โหไอ้สัตว์โอ้โหไหน heavy 6 นัด พระเจ้าได้โปรดเมตตาผม เฮ้ยวงบีบวงบีบ
บีบแล้ว
อุ้ยแรงแรงแรงอันนี้แรงอันนี้แรงอันนี้แรงนี่แรงไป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 
เฮ้ยมึงกูมี ulti กูมี ulti เอ้าไม่ถาม ulti กูมาเหรอ
ไม่ทันแล้ว เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เฮ้ยมีคนมีคนมีคนตรงนั้นน่ะ
ไหนวะ
มันยิง sniper มาจากกูเมื่อกี้
เที่ยววงสุดตรงนี้โอ้แรงมากวง
มึงอย่าไปยิงเปิดนี่ให้กูฮิวก่อนไอ้เหี้ย แนวแตกหนึ่ง
เอาเฮ้ยเอาเลน ชิบหายละ
เฮ้ยเลนเข้าวับมา
ชิบหายละอืม
Phase tear ready.
ได้เลย เงียบ
อยู่หลังนี้อยู่หลังนี้มาอยู่หลังนี้มาอยู่หลังนี้
หลังวิ่งไป
Efforts diminish simulacra.
กล้ายิงกดไปเด้อ
มันกระป๋องมันเอ้ยเหลือ3สควอต
เฮ้ยระวังมีคนระวังมีคนเสือก
วินอีก
Healing.
กูเมียนติบอกได้แค่นี้
มึงกูมี40นัดมึง
กูไม่มีเลยเฮฟวี่เหรอ
ใช่
เฮฟวี่คือมีกี่ไม่มีเลยเฮ้ย
ก็แตกหนึ่งคน
กูเป็นโอ้ยเมาส์กูแต่ยุดจบแล้วเมาส์กู คลิกซ้ายไม่ติดคลิกขวาไม่ติด
<laughs> นึกว่าคลิกซ้ายไม่ติดนี่มึงยิงไม่ได้อย่างเฮียนะ โอ้ยตีเสือก
ให้กู ตีเข้าไหมหรือไม่
ร่างแตกร่างก่อแตกแล้วร่างก่อแตกแล้ว
กูมีตีเสือก
แต่ยุดกู
Recharging shields.
ไม่มีกระสุนหน้าโอ้ไม่งั้นได้รูท
Taking fire.
ซ้ายมาซ้ายมา
Shields are depleted. Recharging.
กระสุนกูอยู่หมดแล้วสรยุทธ์
เอาไงวะเอา40นัดสุดท้ายกูไปเดี๋ยวกูใช้กระสุน
โอ้ย
พลังงานเองนี่มาเก็บ
I'm under fire. Shields are depleted.
ไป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 
วิ่ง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 
กูวิ่งกันเด้อ
Seconds until the ring closes.
วิ่งกันเด้อ
หนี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 ได้ปะหนีได้ปะ
เล่นเล่นเล่นหนีทันไหม
อุ้ยเล่มแตกเล่มแตกโอ้โห
ชิบหายแล้ว
ยูบอกช้าไปให้หนีไอ้เหี้ยกูเห็นไอ้ต้าสวนกูเลยสวนตาม
ไม่จะสวนหนีเฉย
กูปังตายแล้วอึ
กูจะช่วยยังไง ปล่อยตายแม่ง
โตวิ่งโตวิ่งวงแรกวงแรกไอ้เหี้ย
โอ้ย
ไอ้โตวิ่งไอ้เหี้ย
โอ้โหแม่งกระสุนก็ยังไม่มีกูจะเอาอะไรไปชนะเขา
เหี้ยข้างหน้าเปิดดูไอ้เหี้ยมีไลท์เอโม
เฮฟวี่โอ้ย
กดอะไร
ไอ้ต้าไปหมดเลย
เดี๋ยวมึงยังตามมาก่อนตามมาก่อนไอ้เหี้ยปีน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 ดิสัตว์ปีน
ไปข้างหลังนั่นไปข้างหลังนั่นไม่งั้นเดี๋ยวออกไม่ได้
ตรงนี้พอได้ เชื่อเหลือสองสควอต
เอ้ยต้าเอาไหมกูมีเกาะเท่าไหร่วะ25
เหลือเรากับมันสอง
อัน
กูมีเยอะอยู่
เอาไปก่อนของกูเยอะเกิน
โอ้ยเยอะเกิน
โอ้กูเป็น kill leader เพื่อน
มีคิวเล็กมั้ยมีคิวเล็กมั้ย
กูเป็น kill leader ไอ้เหี้ย
โอ้ heavy ammo อยู่ไหน SiNGTO บอก
ไอ้เมอร์
heavy heavy อยู่ไหน
อ่า
heavy
โอ้
โอ้
โอ้ เห็นไหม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 
ไอ้จริงเอ้ย
เดี๋ยวสองตีป่ะ
อะไรวะ
เขาอยู่ครบเลยปะล่ะ เขาอยู่ครบปะ
ไม่รู้เขาแอบไปแอบไปแอบไป
ไม่รู้ว่าเห็นสองตัวที่ ไป
มีระเบิดอยู่ก้อนหนึ่งอะ
แป๊บนึงแป๊บนึง Hemlok 150หน้าสุดท้าย มันมีเคเบิล
อาเคเบิลเหรอ
มันมีเคเบิล
ไอ้เชี่ย
รอให้วงบีบแล้วมันให้มันวิ่งมาเว้ย
เคเบิล ปืนใช่ไหม
เออปืน
ใช่ใช่
ไอ้ปืน snipe อะนะ
เออ
<laughs> นัดเดียวที่หัวเออ
เสียงเฮียอะไรคลึกคลึก กลัวนะ
กูเปิดอันนั้นให้
<laughs>
ไม่ข้างซ้ายหูกู
เปิดไอ้สลิงให้เผื่อมึงนี้
อ๋อนี่ไง มันต้องวิ่งมาเว้ย
ตาไม่มีเลือดเล็กเหรอแบบฮิวเล็กอะเออ
ไม่มีหมดแล้ว
โอ้โห
กูมีฮิวเล็ก4 อัน
มึง
เฮ้ยขอหนึ่งดิ
มึงเป็นควยอะไรอะ
แป๊บนึงแป๊บนึง เดินหาแม่ง
มุดหาตั้งนานละเฮ้ยไอ้ ได้เวลา
สลิงไปแล้ว
โค้ง
ไอ้เหี้ยตี้เตรียมแล้วกูจะเล่นด้วยยังไง
แตกแตกแตก เฮ้ยมันว้ามามันว้ามา
ไอ้
เย้
ไอ้
ไอ้ว่ามัน <laughs> แจมไว้ไอ้เหี้ยมันว่างมาวงคืออะไรอ่ะ
ไม่มันปลาเกิน มันกะยาก
เกิน
ไอ้ขอบคุณเฮมล็อกกูขอบคุณเฮมล็อกกู
ตีเต็มแล้ว
กูเป็นนินจา
เชี่ยเชี่ยคนเอาชนะแล้วไอ้สัตว์
โอ้ยปาร์ตี้หุ่นกระป๋องเอาอะ
ตีเต็มแล้วกูจะเล่นยังไง
ปาร์ตี้หุ่นกระป๋อง
พวกเวร
โอ้ย